สวัสดีครับ วันนี้พวกเราในนามของคลินิกเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่ามีใครต้องการคำอธิบายเรื่องกฎหมายเรื่องใดเป็นพิเศษไหมครับ
ฉันดูละครในทีวี เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมตัวร้ายในเรื่อง และมีการโต้เถียงกันเรื่องของหมายจับ ฉันเลยอยากรู้ว่าหมายจับนั้นคืออะไรเหรอคะ
ถ้าแบบนี้ก็ดีเลยครับ เรื่องนี้เราได้ทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นวิดีโอคลิป เพื่อมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของหมายจับพอดีเลยครับ เชิญไปรับชมกันเลยครับ หมายจับ ถือว่าเป็นหมายอาญา ซึ่งก็คือเอกสารราชการอย่างหนึ่ง ซึ่งได้รับการออกโดยศาลเท่านั้น พูดก็คือ โดยทั่วไปแล้วในการจับกุมตำรวจหรือฝ่ายปกครอง เช่นปลัดอำเภอ จะต้องมีคำสั่งหรือหมายจับสำหรับการจับกุมผู้ต้องหาเสมอ ดังนั้นหากการจับกุมตัวบุคคลใด โดยไม่มีหมายศาลจึงอาจทำให้การกระทำของเจ้าหน้าที่เป็นการจับกุมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจับกุมของเจ้าหน้าที่โดยที่ไม่มีหมายจับก็อาจเป็นการกระทำที่ถูกกฎหมาย หากเป็นการที่มีกฎหมายยกเว้นให้ทำได้ ยกตัวอย่างเช่น การจับกุมผู้กระทำความผิดที่ได้กระทำต่อหน้าต่อตาตำรวจ เช่น ตำรวจกำลังเดินอยู่บนถนน เห็นโจรกำลังวิ่งถือกระเป๋า โดยมีผู้หญิงยืนโวยวายข้างหลังตะโกนให้คนช่วย อย่างนี้ตำรวจก็จับได้เลย โดยไม่ต้องมีหมายจับ ข้อพิจารณาของผู้พิพากษาในการพิจารณาออกเอกสารให้อำนาจตำรวจ ในการออกหมายจับมีดังต่อไปนี้คือ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หกสิบหก หนึ่ง เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญา ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงเกิน สาม ปี โทเป็นคนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในชุมชนปันยิ้ม มีลักษณะนิสัยที่ก้าวร้าว ลักเล็กขโมยน้อยของของชาวบ้านอยู่เป็นประจำ แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งตำรวจ เพราะกลัวว่านายโทรู้ความจริงจะมาทำร้าย วันหนึ่งสร้อยเพชรของนางแย้มมหาเศรษฐีได้หายไป เมื่อแจ้งตำรวจแล้ว ตำรวจได้เข้ามาที่บ้านนางแย้ม เพื่อหาหลักฐาน ปรากฏว่าในบ้านของนางแย้มมีกล้องวงจรปิดอยู่ เมื่อเปิดดูจึงพบว่าคนในวิดีโอคลิปจากกล้องวงจรปิด เห็นเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตานายโทชัดเจน กำลังหยิบสร้อยเพชรแล้วหลบหนีไป และตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสามสี่ ผู้ใดเอาทรัพย์สินของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ซึ่งก็คือการลักทรัพย์นั้นมีโทษสูงสุดคือจำคุกถึงสามปีและในเหตุการณ์นี้ก็มีความน่าเชื่อมากๆว่าคนลงมือลักสร้อยเพชรของนางแย้มคือนายโทดังนั้นตำรวจจึงสามารถขอให้ศาลออกหมายจับนายโทได้ถ้าหากในความผิดที่บุคคลถูกกล่าวหาว่าได้ทำผิดมีการกระทำเหล่านี้ศาลก็สามารถพิจารณาอนุญาตให้ตำรวจทำการจับกุมผู้ต้องหาได้โดยการออกหมายจับ เมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี
นายเอกผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายได้ถูกประกันตัวออกมาจากศาล จากนั้นก็พบว่าระหว่างการประกันตัวศาลได้สั่งให้นายเอกห้ามออกจากบ้าน ต่อมาตำรวจพบนายเอกไปซื้อตั๋วเครื่องบินที่สนามบิน เมื่อตรวจสอบแล้ว พบว่านายเอกกำลังจะเดินทางไปอเมริกาในอีกสี่วันข้างหน้า เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้ว ตำรวจนั้นสามารถขอให้ศาลออกหมายจับนายเอกได้ทันที
ทั้งนี้ถ้าหากในความผิดที่บุคคลถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดมีพฤติการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นยกตัวอย่างเช่นการเข้าไปข่มขู่พยานที่จะไปให้การในคดีศาลก็สามารถพิจารณาอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำการจับกุมผู้ต้องหาได้โดยอาศัยเหตุดังกล่าว จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องหมายจับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจหลักเกณฑ์ทั่วไปของหมายจับกันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณป้าเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วจ้ะ เยี่ยมมากเลย และถ้าวันหน้ามีปัญหาทางกฎหมาย จะให้คลินิกกฎหมายช่วยเหลือ พอมีช่องทางติดต่อหรือเปล่าจ๊ะ